สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขาย Piaggio MP3 หรือ MP3 นั่นเองนะครับ คันนี้เป็นรถ3ล้อนะครับ เป็น2ล้อหน้า ซึ่งนิยมในประเทศอิตาลีมากนะครับ2ล้อหน้าทำงานโดยอิสระ นะครับ คันนี้เป็นรถศูนย์ที่นำเข้าจากบริษัทเวสป้านะครับ ทะเบียนแท้นะครับ แล้วก็ วิ่งกันไม่เยอะนะ วิ่งมา 11,000 กิโลถ้าจำไม่ผิด รถเดิมเป็นสีดำนะครับ สีค่อนข้างจะลอยเยอะแหละ เพราะว่ารถปี 13 นะครับ ก็ผ่านร้อนผ่านหนาวมาก็9 ปี 8 ปีได้ นะครับ ผมก็เลยทำสีใหม่ เป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ สีเทาอ่อนๆเนี่ยเหมือนกับเป็นเทาใหม่นะครับ สีเทา เทาเหมือนพวกลัมโบเทาใหม่นะครับ แล้วก็ตัดที่ด้านล่างเป็นสีดำนะครับ เป็นสีดำเงา เครื่องยนต์เป็น 400 ซีซีนะครับ มีพิงหลังของแต่งตรงรุ่นจากศูนย์มาให้ กระจกมองข้างแต่งนะครับ ชิลเดิม รถสมบูรณ์นะครับ รถสวยงามสมบูรณ์ แล้วก็ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่เลย เป็น Pirelli นะครับ ลายสายฟ้าทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะครับ ขนยางยังอยู่แน่นๆ นะครับ ล้อก็ทำสีใหม่เป็นสีเทาเดียวกับรถนะครับ ดูในกล้องอาจจะเป็นสีขาวนะ ไม่ใช่ มันเป็นสีเทา นะครับ ด้านหน้าก็ตัวไฟหน้านะครับ มันก็จะออกเป็นสีออก ฟ้าๆนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเดิมๆมันนะครับ นี่ช่องลมก็คือหม้อน้ำอยู่ด้านหน้านะครับระบายความร้อนด้วยน้ำนั่นเองนะครับ รถเก็บรายละเอียดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดู นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าไม่ต้องเอาขาลงก็ได้นะ เดี๋ยวสตาร์ทก่อน พอสตาร์ทเสร็จแล้วก็ ดูในไฟฉุกเฉินนะครับ แต่ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำใช้งานได้นะครับ วิ่งมา 11,700 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ กุญแจเป็นอีโมนะครับ มีไฟขึ้นตรงนี้ มาตราวัดความเร็วสูงสุดที่ 180 นะครับ น้ำมันเติมไม่เต็มถังเรียบร้อยแล้ว วัดรอบความเร็ว ต้องบอกว่ารุ่นนี้ไม่ต้องเอาขาลงยังไง เดี๋ยวผมจะลองขับไปดู แต่ว่าตอนนี้ขึ้นขาตั้งคู่อยู่ เดี๋ยวขอโยกรถก่อนนะ โอ้โห ตั้งแต่เป็นโควิดมานี่ รู้สึกว่าร่างกายไม่ฟิตเลย ไม่ค่อยมีแรงโยกรถ <laughs> โอเค โยกรถลงมาเรียบร้อยแล้ว ช่วงล่างนะครับ ก็จะอิสระแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่บอกว่าไม่ต้องเอาขาลงนะครับ คือมันจะมีสวิตช์อยู่ด้านนี้ พอเราเลื่อนสวิตช์ไปทางซ้ายปุ๊บเนี่ย เราขาขึ้นได้เลยนะครับ เวลาบิดคันเร่งปุ๊บเนี่ย ระบบล็อกล้อทุกอย่างมันจะปลดออกทันทีนะครับ ก็คือ ก็สามารถจะขับได้เหมือนกับ2ล้อนะครับ เราต้องทรงตัวนะ ต้องบอกว่าต้องทรงตัวต้องเลี้ยวต้องเอียงนะครับ ถ้ามันไม่เอียงเนี่ยตัวเราหลุดแน่เลย นะครับ แล้วก็ เวลาเราใกล้จอดเนี่ยมันจะมีไฟเห็นไหมครับเราก็เลื่อน พอเลื่อนปุ๊บเนี่ยขาเราก็ไม่ต้องเอาลงเห็นไหมครับ ระบบมันก็จะล็อกไว้เมื่อไหร่ที่เราบิดคันเร่งใหม่ระบบมันก็จะปลดให้เองอัตโนมัตินะครับอันนี้เป็นข้อดีของตัว Piaggio MP3 นะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ตรงเบาะตรงนี้นะครับถ้าเมื่อไหร่ที่เราไม่ได้นั่งเนี่ยไฟสีแดงจะติดนะครับแต่ถ้าเกิดเรานั่งลงไปปุ๊บเนี่ยไฟมันก็จะดับลงไปนะครับเป็นเซ็นเซอร์สำหรับอะไร เวลาเราสตาร์ทรถอยู่เนี่ยถ้าเกิดใครมาบิดคันเร่งปุ๊บเนี่ย ครับผม จริงๆรถมันต้องไม่ไปมันต้องล็อกนะ เดี๋ยวผมขอลองเซ็นเซอร์ใหม่ ขอถอยจากช่องกันนะ นี่รถเพิ่งจะประกอบเสร็จนะครับหรือทำสีใหม่ นะครับรถสวย ไฟติดนะครับ อ๋อแต่เซ็นเซอร์ผมว่าเซ็นเซอร์มันน่าจะมีปัญหานิดหน่อยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไฟสีแดงมันต้องขึ้นอย่างนี้เวลาเราลุกออกจากเบาะเพราะว่ามันจะมีเซ็นเซอร์ที่เบาะ นะครับ เนี่ยเวลาเราเร่งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับว่ารถมันไม่ไป รอบมันตัด เพราะว่าเซ็นเซอร์ที่เบาะมันทำงานนั่นเองนะครับเป็นระบบ safety ของเขาถ้านั่งลงนะครับไฟดับ พอยกตัวปุ๊บไฟติดก็จะเร่งไม่ไปอันนี้เป็นระบบความปลอดภัยของตัวรถเขานะครับส่วนอย่างอื่นก็ระบบไฟส่องสว่างรอบคันเดี๋ยวเปิดให้ชมครับ เครื่องยนต์เป็น 400 cc หัวฉีดนะครับเพราะฉะนั้นอะไหล่เนี่ยใช้ได้กันกับพวกเวสป้าตระกูล GTS 250 300 ได้เลยนะครับข้างหนึ่งไฟต่ำข้างหนึ่งไฟสูงนะครับคนส่วนใหญ่คิดว่าเอ๊ะ ทำไมไฟมันติดข้างเดียวเปล่านะครับ คือรถยุโรปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยข้างนึงต่ำข้างนึงสูงนะครับแล้วก็ ใต้เบาะเดี๋ยวมาดูใต้เบาะกันดีกว่า ใต้เบาะ แล้วก็ ข้อ ผมไม่เรียกเป็นข้อดีนะข้อเสียของรถยุโรปเวลาเปิดไฟขอทางค้างไว้เนี่ยแล้วดับกุญแจเนี่ยไฟมันยังติดอยู่ สำหรับไว้จอดพวกนี้เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับเปิดท้าย รถก็เป็นระบบไฟฟ้าอันนี้เป็นพวก โลโก้ที่อยู่ข้างรถผมยังไม่ได้ติดนะเพราะรถเพิ่งทำสีมาเดี๋ยวรอสีแห้งหน่อยเก็บของเนี่ยมันสามารถทะลุไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับมีไฟส่องสว่าง แล้วก็ใต้เบาะ เดี๋ยวก่อนนะ เบาะก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับเปิดปุ๊บตัวกรก็จะทำงาน แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็น YTX 14 เบอร์ตรงรุ่นของเขานะครับแล้วก็มีช่องชาร์จโทรศัพท์มือถืออยู่ตรงนี้ นะครับ รถศูนย์แน่นอนนะครับเพราะว่าเนี่ยยังเขียนไว้อยู่เลย นะครับ service ครั้งต่อไปเนี่ย 16,000 กิโลตอนนี้ 11,000 กิโลแต่ว่าไม่ต้อง service ครับเพราะว่าผมเปลี่ยนของเหลวให้แล้ว อันนี้เป็น parking brake นะครับ ล็อกเพื่ออะไร การรถไหลนะครับรุ่นนี้จำเป็นเลยครับต้องดึงทุกครั้งนะ ก็คือแบบบางทีจอดรถทางเอียงเนี่ยรถมันจะไหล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 ไปเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นช่องแขวนของน้ำมันนะครับอยู่ด้านนี้ กดกุญแจลงไปบิดขวานะครับเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลย โดยส่วนอื่นก็ไม่มีอะไร สีสวยนะครับไฟท้ายสวย ไม่มีแตกไม่มีร้าว ฝนตกอีกแล้วหน้าฝนนี่น่าเบื่อมากเลยครับ หน้าฝนเป็นหน้าที่คนไม่ค่อยมาซื้อรถกันเพราะว่านั่นแหละครับมันเขาไม่อยากเปียก รถจะขายดีช่วงหน้าหนาว นะครับทะเบียนเรียบร้อยนะครับพร้อมโอนเอกสารเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกว่าถ้าใครหา รถแปลกๆอยู่ ต้องคันนี้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกคือตอนนั้นที่ศูนย์เข้ามาขายเนี่ยราคาอยู่ที่ 500,000 บวกลบเลยนะ 490,000 กว่าไม่รวมค่าจดทะเบียนรวมค่าจดทะเบียนก็ 500,000 กว่า นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยากได้รถ รุ่นนี้ในสมัยนั้นเนี่ยซื้อไม่ลงต้องบอกอย่างนี้ดีกว่าซื้อไม่ลงผมเองก็ชอบตอนนั้นผมก็มีนำเข้ามาขายเป็น250เป็นฟูโก้500แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นรถที่มีทะเบียนนะในยุคก่อนนั้น อยากได้แต่เจอศูนย์เข้ามาขายคันละ 500,000 เนี่ยซื้อไม่ลงครับต้องบอกอย่างนี้แต่คราวนี้พอมันเป็นรถมือสองนะครับเป็นรถมือสองเนี่ยผมขายคันนี้แค่ 189,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ 189,000 บาทเนี่ยยางใหม่3เส้นนะครับของเหลวใหม่สีใหม่คุ้มครับต้องบอกว่าคุ้ม คุ้มมากนะครับสภาพสวย นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ รถมีขาตั้งคู่นะครับ ขาตั้งคู่อยู่นี่ เวลายกขาตั้งคู่ก็ไม่ง่ายไม่ยากนะครับเนี่ย ผมขนาดผมใช้มือเดียวนะ ก็ดึงได้เลยนะครับ เบาะก็สวย คนขับคนซ้อนสบายนะครับระบบทุกอย่างก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็ไมล์น้อยอยู่ นะครับเลขไมล์น้อย โอเคก็ถ้าสนใจยังไงก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 083-441-4111 นะครับรถที่ร้านตอนนี้ก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ นี่ คันนี้สวยมากเปอร์โย 72,000 บาทเท่านั้นเองรถวิ่งแค่700 โล ไปหาใหม่กว่านี้ก็คงไม่มีละ นะครับรถเรามีให้เลือกประมาณ20กว่าคันตอนนี้ T-Max ก็มีเบิร์กแมนก็มีนะครับโอเคก็ยังไงก็ฝากติดตาม ร้านตะเบิ้ลไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม